Thai Overseas Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอกล่าวคำทักทายจากในรถนะคะวันนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราขับรถพาทุกคนออกมานอกเมืองนิดนึงค่ะ ก็คือเราอยากพาทุกคนไปชม Golden Yellow Flower Field ค่ะ หรือทุ่งดอกสีเหลืองนั่นเองนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะลงไปพาทุกคนไปชมกันนะคะ ก็ขอสวมอุปกรณ์ป้องกันตัวก่อนค่ะทุกคน หนึ่งในนั้นก็หมวกเนาะก็สวมมาแล้วมีมีผ้าพันผ้าโพกข้างในด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องใส่แว่นตานะคะทุกคน นี่เลย แว่นตาเสร็จแล้วก็ต้องใส่แมสด้วยค่ะทุกคน อ่ะสงสัยละสิว่าทำไมถึงจะต้องใส่สิ่งเหล่านี้นะคะทุกคนนะ แล้วเอาเป็นว่าเราพาทุกคนไปชมทุ่งดอกสีเหลืองกันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปแชร์ประสบการณ์ต่อที่บ้านนะทุกคนนะ จะเล่าให้ฟังว่าทำไมอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้ขอใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวก่อนค่ะทุกคน อิว <laughs> เสียง เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเราใส่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปดูค่ะ อุ้ย ก็เห็น <laughs> เห็นนิดหน่อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าจะพาไปชมใกล้ๆค่ะทุกคน เอาดูซ้ายฝาหน้าหลังก่อน ไม่มีรถแล้วค่ะทุกคน ไป เราไปกัน ไปดูกันค่ะทุกคน ทาดา <laughs> นี่เลยค่ะ นี่เลย นี่คือ The Golden Yellow Flower Field ค่ะทุกคน เอาให้ดูใกล้ๆ ทาดา ดูนะคะ เต็มทุ่งไปหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> สวยไหม สวยไหม เสียดายไม่มีแดดเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีแดดนี่ อื้อหือ จะเหลืองอร่ามงามกว่านี้อีกค่ะทุกคน ทุ- เอ่อ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่า เอ่อ Rapeseed Plant นะคะ หรือที่ ที่คนไทยเรียกว่าทุ่งดอกน้ำมันนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเรียกว่าทุ่งดอกน้ำมันรู้ไหมคะ เพราะว่าต้นเนี้ยเขาปลูกเพื่อที่จะสกัดน้ำมันค่ะทุกคน ต้นเนี้ยตระกูลเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกผักกาดผักกะหล่ำปลีนะคะ อันเนี้ยคือใบและดอกและยอดมันคือเอาไปกินได้นะทุกคนนะ แต่ว่าไม่เคยกินนะทุกคนนะ <laughs> ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดอกกลิ่นแรงมากทุกคนกลิ่นแรงมาก <laughs> แล้วก็ต้นนี้นะคะ เอ่อ ปลูกมากที่สุดในประเทศแคนาดาค่ะทุกคน รอง รองลงมาก็เป็นประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ว่า เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันมีการปลูกมายาวนานเป็นพันปีอะทุกคน คือเขาปลูกเมื่อก่อนเขาไม่ได้เอาน้ำมันมาใช้ปรุงอาหารเนาะ เนื่องจากว่ามันมีสารพิษ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะทุกคน โอ้ยแสงออกมาแล้วทุกคน สวยงาม เมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เขาก็มีการพัฒนา พัฒนาวิธีการผลิตนะนะทุกคนทำให้สามารถ แยกสารพิษออกจากน้ำมันได้ก็เลยนำมานำมาผลิตเป็น น้ำมันที่ใช้สำหรับปรุงอาหารนะหรืออีกชื่อหนึ่งนะทุกคนอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อ canola oil นะคะคาโนล่ามาจากคำว่าแคนาดาบวกกับ oil นะคะก็เรียกเป็น canola oil แต่ที่นี่เขารู้จักในนาม Rapeseed Oil นะคะเออหรือคนไทยเรียกทุ่งดอกน้ำมันเนาะอันนี้เนาะ <laughs> ค่ะอันนี้นะคะทุกคนถึงเป็นน้ำมันเนาะก็คือ น้ำมันของตัวเนี้ยเขาพบว่ามีมีมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากคือไม่ไม่มีโปรตีนไม่มีคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าเขาจะมีวิตามิน อี สูงมากซึ่งวิตามิน อี เนี่ยช่วยในเรื่องของบำรุงดวงตาแล้วก็ผิวพรรณนะทุกคนนะนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีโอเมก้า สามถึงหก ค่อนข้างเยอะมีไขมันดีปรับคอเลสเตอรอลนะคะดีในเรื่องของเอ่อป้องกันโรคหัวใจทุกคนแต่ก็ไม่เป็นที่นิยมนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าราคาสูงราคาแพงคือหนึ่งคือคือกระบวนการในการผลิตค่อนข้างสูงทำให้โภชนาการเหล่านั้นอ่ะมันลดลงแต่ทีนี้มันมีอีกหนึ่งกรรมวิธีก็คือ เอ่อ cold press นะคะหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าหีบเย็นการการทำแบบหีบเย็นนะคะมันจะได้น้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็คุณค่าทางอาหารก็ยังคงอยู่นะคะแต่พอว่าทำเป็นหีบเย็นเนี่ยราคาก็ยิ่งแพงเข้าไปอีกทุกคน <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะราคามันแพงไงทุกคนทีนี้เนี่ยเออเห็นทุ่งสวยๆแบบนี้นะ ก็อยากจะกระโดดลงไปเลยใช่ไหม <laughs> อยากลงมาถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมคะ เป็นเหมือนกันค่ะทุกคน <laughs> ตามรูปนี้เลยค่ะตอนที่เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่ะทุกคนก็ ขับรถไปไปแข่งกอล์ฟค่ะทุกคนที่คานุสตี้คือเราไม่ไม่ไปทางในเมืองเพราะว่าเอ่อมันรถติดเราก็เลยไปทางลัดทุกคนนั่นก็คือเอ่อไปทาง farm road เนาะเขาเรียก farm road ทุกคนเชื่อไหมว่าขับรถไปสองข้างทางนี่คือเหลืองอร่ามแบบสวยงามมากเพราะดอกเขาจะบานในช่วงซัมเมอร์ไงทุกคนมันก็เลยแบบว่าสวยบวกกับท้องฟ้าสีครามนะมันยิ่งสวยงามทุกคนนั่นแหละแล้วเสร็จทีนี้ค่ะพอว่าเห็นปุ๊บเราก็จอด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 รถเดี๋ยวนี้ฉันจะลงไปถ่ายรูปอะไรอย่างนั้นแหละทุกคน
เท่า
<laughs> เพราะว่ารถเพราะว่าจอดรถได้นะเราก็ทำยังไงรู้ไหมคะ จับมือถือขึ้นมาก็กระโดดลงจากรถแล้วไปถ่ายเซลฟี่อยู่ในนู้นนะคะกระโดดโยงโยงเหยงเหยง <laughs> แล้วคือนึกออกไหมว่า มันขนาดเนี้ยทุกคนมันสวยไง เราก็นะไปถ่ายรูปทุกคนคิดดูว่า ทุ่งมันมีอยู่แค่เนี้ย ดอกก็เหมือนเดิมนะ แต่ถ่ายรูปเป็นร้อยอ่ะทุกคนคิดดู ถ่ายรูปเป็นร้อย พอถ่ายรูปเสร็จก็กลับบ้านสิทุกคน โอ้ยสบายใจแล้วได้รูปสวยกับทุ่งสีเหลืองดู เหลืองอร่ามงามกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคน อุ้ยสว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 ย นะคะ คือ แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานทุกคนเหตุการณ์เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวเหตุการณ์เปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเราไปเล่าต่อที่บ้านนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้อยากให้ดูแล้วให้ทุกคนชมบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เนี่ยสวยมีอยู่แค่เนี้ยเริ่มคันตาแล้ว ไปค่ะทุกคนอ่ะ หันไปดูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยว จะกลับแล้วนะ <laughs> เออ เอาให้ดู ให้ดู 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 ทาดา ทาดา <laughs> เฮ้ย ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว เดินออกดีกว่านะทุกคนนะ อันตราย <laughs> ทุก อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะทุกคนนะ เพราะว่าเนี่ยช่วงต่อไปเนี่ย เอ่อ หลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราจะกลับไปแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าหลังจากที่เราเข้าไปกระโดดถ่ายรูปกับดอกอันเนี้ยค่ะ ดอก rapeseed เนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อ เหตุการณ์เปลี่ยนยังไง นี่สำคัญมากนะทุกคน อยากให้ อยากให้ได้ ได้รู้ได้ฟังนะคะ ก่อนที่คุณจะกระโดดลงไปถ่ายรูปเนาะ โดยเฉพาะคนที่มีประวัติเรื่องโรคปอด หรือว่ามีประวัติว่าคนในบ้านมีโรคภูมิแพ้ หรือตัวเองเป็นภูมิแพ้ ยิ่งต้องฟังค่ะ ยิ่งต้องฟัง ใครจะไปรู้เผื่อว่าคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ วันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอกับทุ่งสีเหลืองอันนี้ แล้วกระโดดลงไปโดยที่คุณไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ไปค่ะทุกคน ให้ดูชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านนะ อ่ะ เดี๋ยว สวัสดีรอบสองค่ะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านค่ะทุกคน เอาละค่ะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะทุกคน อยากแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้จริงๆค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องกินยาไปตลอดชีวิตเหมือนที่เป็นอยู่นะคะ ก็คือหลังจากนั้นไม่นานนะคะทุกคน อย่างที่บอกว่า เอ่อพอว่าเราเข้าไปถ่ายรูปอะกลับมาคือเกสรดอกไม้คือเต็มไปหมดทั้งตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ไปกระโดดเหยงๆอยู่สักพักใหญ่แหละ เออ นะคะ ก็คือเหตุการณ์เปลี่ยนยังไง คือพอว่าอยู่มาไม่นานนะคะ เราก็มีเริ่มมีอาการผิดปกติ นั่นก็คืออาการคัดจมูก น้ำมูกไหล เหมือนคนจะเป็นหวัดอะทุกคน ทั้งที่เราไม่ได้ไปโดนฝนหรือไปทำอะไรที่จะทำให้เราเป็นหวัดได้เลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยพอเราออกมาข้างนอกปุ๊บ น้ำตาเราก็จะไหล คันตาน้ำตาไหลอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนแค่นั้นยังไม่พอทั้งไอทั้งจามทั้งคันจมูกคันในคอจนแบบว่าเจ็บไปหมดแล้วในเวลาหายใจอ่ะตรงนี้มันจะบล็อกไปหมดเลยทุกคน นอกจากนั้นนะพอว่าประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะก็นอนไม่หลับทุกคนมันจะตื่นแล้วก็มันจะตาแป๋วมานั่งนั่งเหมือนคนบ้าค่ะเพราะว่าเพราะว่าจะหลับก็หลับไม่ได้ก็ก็ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทุกคนคิดดูมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยเกือบ เกือบสองอาทิตย์อะอาทิตย์กว่าๆนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งเอ่อก็ไปไปร้านขายของชำค่ะทุกคน ไปซื้อของที่ร้านขายของชำแล้วก็ก็คุยกับน้องพนักงานในนั้นเนาะก็เลยถามเขาว่าเธอพอจะรู้ไหมว่าอาการที่ฉันเป็นอยู่เนี่ย <coughs> มันคืออะไรมันเป็นอะไรเพราะว่าฉันเป็นอยู่เนี่ยเป็นเป็นอาทิตย์กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้ว่ามันสาเหตุมาจากอะไรเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเท่าที่ฟังยูพูดมาเนี่ยฉันพอจะรู้ว่ามันคืออะไรเราก็บอกโอ๊ยดีใจค่ะ มันคืออะไรเหรอบอกฉันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันคือ Hay Fever เราก็ฮะอะไรนะ Hay Fever ไม่เคยได้ยินไม่รู้จักอะไรคือ Hay Fever เขาก็บอกว่าไอ้ที่คุณเป็นอยู่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าแล้วมียาให้ฉันไหมเขาก็บอกว่ามีแต่ฉันว่าคุณอย่าซื้อยาไปเลยคุณไปหาหมอก่อนให้หมอตรวจก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวหมอจะบอกเองก็เลยบอกโอเคงั้นก็ขอบคุณมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็กลับบ้านมาทุกคนพอกลับบ้านมานะก็ก็โทรหาคุณชาย เพราะตอนนั้นอยู่คนเดียวก็โทรหาคุณชายแล้วถามคุณชายว่าพอจะรู้ไหมว่า Hay Fever มันคืออะไรนางตอบว่าไม่รู้ <laughs> ขนาดนางยังไม่รู้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง <laughs> นึกในใจนะคะโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาหมอแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออนะก็พอถึงวันอะค่ะที่นี่เวลาเราจะไปหาหมอนะคะก็คือไปที่อนามัยเหมือนเหมือนอนามัยอะค่ะแต่เขาเรียกเป็น Health Center ซึ่งก็มีหมอมีพยาบาลครบอยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าจริงๆคุณต้องนัดแต่ที่นี่เราจะมีว่า เอ่อเอ่อทุกวันจันทร์พุธศุกร์อะค่ะคุณเป็น Open Day ซึ่งคุณสามารถไปโดยไม่ต้องนัดเราก็ไปค่ะหนึ่งในวันหนึ่งใน Open Day นั่นแหละก็ไปก่อนเพื่อนเลยค่ะทุกคนไปรออยู่หน้าประตูเลยกะว่าเขาเปิดประตูมาต้องเจอฉันเป็นคนแรกอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็นะยืนรอก็สุดท้ายก็ได้เจอหมอก็เล่าอาการให้หมอฟังหมอก็บอกอ๋อฉันรู้แล้วคุณเป็น Hay Fever เขาบอกว่าก็อธิบายว่า Hay Fever คืออะไรเขาก็คือ Hay Fever ก็คือเป็นอาการแพ้เกสรดอกไม้ทุกคนเออหรือฝุ่นอะไรประมาณนี้ก็เลยเออหมอก็เลยเอาละเมื่อรู้เหตุการณ์แล้วหมอก็เลยให้ยาล้างตายาหยอดตายาพ่นจมูกแล้วก็ ยาทาทาในรูจมูกเพื่อไม่ให้เกสรมันเข้าไปเหมือนมันคล้ายๆวัสลีนนะคะทุกคนเป็นเจลอะทาแล้วก็ตัวพ่นด้วยทาแล้วก็ยากินแก้ภูมิแพ้ค่ะแก้แพ้ทุกคนนั่นแหละก็รับมาเสร็จนะคะก็กลับมาบ้านกลับมาบ้านก็กินยาตามหมอสั่งแต่จู่ๆอาการก็หนักขึ้นทุกคนอาการหนักขึ้นยังไงก็คือแบบเจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกทะลุไปถึงข้างหลังอะทุกคนคิดดู ก็เออแล้วมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเขาปิด Health Center เขาปิดทุกคนมันเป็นวันอาทิตย์ทำยังไงล่ะก็โทรเลยโทรเบอร์ฉุกเฉินแล้วก็โทรแล้วก็บอกว่าฉันขอเจอหมอฉันต้องไปหาหมอแล้วฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออพยายามหาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็ได้โรงพยาบาลที่ Arbroath ค่ะทุกคนพอว่าได้เวได้ได้ได้โรงพยาบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยโอเคค่ะตอนนั้นดิฉันก็โทรหาแท็กซี่ประจำตำแหน่งเลยค่ะทุกคนเพราะว่าจังหวะนั้นคือขับรถไม่ได้อะไรไม่ได้ก็โทรหาแท็กซี่ประจำตำแหน่งนางก็มาก็ไปขับรถกันไปค่ะทุกคนดูคนชาติมันลำบากอะไรขนาดนี้ปรากฏว่าฝนตกหนักที่นู่นน้ำท่วมไปไม่ได้ถนนปิดทุกคนอ้าวตีรถกลับพอตีรถกลับทำไงโทรไปที่โรงพยาบาลบอกว่าไปไม่ได้แล้วน้ำท่วมอันเอ่อเอ่อเอ่อรถข้ามไปไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเอาทำยังไงงั้นก็ไปที่อนามัยที่ Health Center อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ใกล้ที่สุดเขาก็โทรหาให้ก็ไปได้ที่ Health Center ที่ Brechin ค่ะทุกคนก็ไปเขาบอกว่ามีไม่มีหมอแต่มีพยาบาลเพราะมันเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เข้าไปค่ะทุกคนปรากฏว่าเขาก็ตรวจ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 อ้าวก็พบว่าเป็น chest infection ค่ะนั่นก็คือเกิดอาการอักเสบ เกิดเกิดการอักเสบข้างในเพราะอะไรเพราะว่าคือด้วยความที่เราไอ ไอแล้วก็ไอเยอะอะทุกคนทั้งไอทั้งจามอุ๊ยเริ่มเย็นเนาะ <laughs> อากาศเปลี่ยนอีกแล้วทุกคนก็ทั้งไอทั้งจามนะทุกคนนะเขาก็บอกว่าเออฉันให้ยาคุณไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวพอว่าเป็นวันจันทร์เนี่ยพอว่าที่ Health Center ของยูเปิดก็ให้ไปพบหมออะไรแบบนี้นะคะเสร็จทีนี้เขาก็เราก็บอกว่าเรากำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยไปได้ไหมเขาก็บอกไม่ไม่ไม่ไปไม่ได้ไม่ไม่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหรอแล้วฉันต้องทำยังไงเขาก็บอกว่าอยู่ก็ไปหาคุณหมอแล้วก็ถามคุณหมอดูเสร็จทีนี้ค่ะก็ผ่านไปนะทุกคนนะเสร็จแล้วเนี่ยก็พอถึงวันจันทร์ก็ไปหาหมอค่ะตามที่เขาแจ้งก็ไปหาหมอหมอก็ทดสอบเช็คทุกสิ่งอย่างก็ใช่ก็เป็น chest infection ก็แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้ทำการเขาเรียกอะไรเอ่อเอ่อเอ่อทำ steam อะค่ะทำทำอบไอน้ำอะก็คืออบไอน้ำเฉพาะหน้าเขาจะมีกะละมังหนึ่งใบแล้วก็ให้ใส่ที่นี่เขาเรียก โอ บี เอส มันเหมือนกับเป็นยูคาลิปตัสหรือมิ้นท์นะคะหยดไป หนึ่งถึงสอง หยดแล้วก็เอาผ้าเอาเอาหน้าลงไปแล้วผ้าเช็ดตัวคลุมแล้วก็ให้สูดหายใจ เอ่อทำวันหนึ่งสี่ สี่ครั้งเพื่อที่จะไม่ให้มันไปบล็อกที่จมูกอะค่ะ เพื่อที่จะ unblock ตรงนี้เนาะ ก็ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ ก็ดีขึ้น แต่ว่าก่อนจะดีขึ้นนะทุกคน โอ้ มันเจ็บ เจ็บทรมานมาก คือแบบว่ากลางคืนนอนไม่ได้ แล้วก็ไอเจ็บ เจ็บชนิดที่ว่านอนราบไม่ได้ทุกคน กลางคืนอะ ต้อง ต้องนั่งหลับอะ เออ ต้องนั่งหลับ คือต้องใช้หมอน หมอนสี่ใบวางนะคะ แล้วก็นั่งพิง พิงแล้วก็หลับ คือนอนราบไม่ได้ พอนอนราบแล้วมันเจ็บที่หน้าอกทะลุไปถึงข้างหลังทุกคน โอ้โห โคตรทรมานเลย เป็นอยู่อย่างนั้นก็ ก็ ก็นานพอสมควรเนาะ ก็เป็นอาทิตย์อะค่ะ กว่าจะหาย ก็ตอนที่หาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ไม่ให้เดินทาง เราก็เลยคุณหมอก็ทำหนังสือรับรองนู่นนี่นั่นให้ เพื่อที่จะแจ้งให้ทางสายการบินทราบว่าเราป่วยจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ เอ่อ คืนเงินให้เรานะคะ ก็ทำเรื่องตรงนั้นไป ก็ได้มาเสร็จก็นะคะ ก็รักษาตัวเอง ไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยนะทุกคน ถึงขั้นขนาดเนี้ย คือยังต้องนอนรักษาตัวที่โรงพย- เอ่อ ที่บ้านน่ะ เออ เพราะว่าหายดีแล้วเนาะ เราตอนนั้นเราก็กลับเมืองไทย กลับเดินทางกลับเมืองไทยประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะทุกคน ประมาณเดือนพฤศจิกา พอกลับเมืองไทยช่วงนั้นพฤศจิกาก็เริ่มมีฝนเนาะ แล้วก็มีดอก เอ่อ ในหมู่บ้านนะคะ เขาจะปลูกเหมือนต้นตีนเป็ดอะ ใบมันจะเล็กกว่า คล้ายๆตีนเป็ดอะ ดอกสีขาว ซึ่งมันจะออกดอกเยอะมากทุกคน แล้วมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นฝนตกไง แล้วดอกก็กลิ่นแรง แพ้ทุกคน กลายเป็นว่าเรากลายเป็นภูมิแพ้ เป็นคนที่เซนซิทีฟ เออ กลายเป็นคนขี้แพ้อะทุกคน แล้วดอกนั้นคือแรงมาก แรงจนแบบว่าตาบวมคันตา คือหายใจไม่ออกอะทุกคน ดีว่าเรามียา ยาแก้แพ้อยู่กับตัว เพราะเราต้องกิน คุณหมอให้กินตลอด คือต้องกินตลอดชีวิตอะ ตอนนี้คือยาแก้แพ้อะต้องกินตลอดชีวิต เสร็จทีนี้ก็พอว่ามียาเราก็กินเลย ก็ดีขึ้น พอดีขึ้น แต่ว่าหลังจากนั้นอะ เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยง่าย เหนื่อยง่าย หายใจติดขัด ก็เลยสุดท้ายก็ไปหาหมอที่เมืองไทย ปรากฏว่ากลายเป็นโรคหืดหอบค่ะทุกคน เออ ดูด้วยความที่จาก จากเรื่องนิดเดียวมันลามจน ลามจน chest มาจากแพ้ แล้วก็เป็น chest infection แล้วก็ต่อด้วย asthma ต่อด้วยอาการโรคหืดหอบอะทุกคนคิดดูว่ามันอันตรายขนาดไหนจากที่ว่าเราไม่รู้แค่เห็นว่ามันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วก็พอว่าเป็นแบบนั้นเราหาหมอที่เมืองไทยเสร็จ เราก็ได้เอกสารทุกอย่างมา เรากลับมาต่างประเทศ เราก็เอาเอกสารที่เมืองไทย แล้วก็มายื่นให้กับ เอ่อ ทางที่ต่างประเทศ คุณหมอที่ต่างประเทศที่ดูแลเรานะคะ เขาก็ทำเรื่อง เอ่อ เรื่องยาเรื่องอะไร คือ เอ่อ ตรวจอีกครั้งหนึ่ง ตรวจ ตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ก็เลย confirm ว่าใช่ก็เป็นโรคหืดหอบ คุณหมอก็เลยต้อง เอ่อ ให้พบหมอเฉพาะทาง แล้วก็ใช้ยา มันจะมีตัวยาพ่นนะคะ อันนี้ก็เลยใช้ไปตลอดชีวิตค่ะ กินทั้งยาแก้แพ้ แล้วก็ยา โรคหอบ แล้วก็ยาพ่น แล้วก็ยาพ่นจมูก แล้วก็ยาหยอดตานะคะ อันนี้คือต้องใช้ตลอดชีวิต แล้วก็คือนี่แหละคือสาเหตุทุกคน สาเหตุมาจากเพียงเพราะว่าเราไม่รู้เรากระโดดเข้าไปแล้ว อยู่ในนั้นกี่นาทีก็ไม่รู้ แล้วก็ pollen ไอเกสรนะคะมันก็เข้าไป ก็ปรากฏว่ามาทราบว่าเออหลายๆคนที่เนี่ยเขาก็มีปัญหากลายเป็นอ่า hay fever นะคะ แต่บางคนอ่ะคือเขาไม่อาการหนักเหมือนเราไง แต่เราอ่ะคือ เอ่อคุณหมอบอกว่าเราอ่ะเป็นคนโชคดีที่ว่า <laughs> พอรู้ว่าเป็น hay fever คนอื่นเขาเป็น hay fever ค่ะ เขาจะเป็นแค่เอ่อสองอาการสามอาการ แต่เราอ่ะเป็นทุกอาการมันก็เลยหนักกว่าเพื่อนค่ะทุกคน แล้วพอคุณหมอก็ถามย้อนหลังก็เลยทราบว่าเออคุณพ่อเราเนี่ยก็เป็นก็เป็นเอ่อเป็นโรคหืดหอบ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเราก็มีเชื้อโรคหืดหอบอยู่ในตัว แต่ว่าเราไม่เคยมีอะไรไปกระตุ้นให้มันให้มันออกอาการ ทีนี้ตัวเนี้ยมันทำให้กระตุ้นจนออกอาการทุกคน นั่นก็เลยแบบว่าก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ และอยากให้ทุกคนรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันสวยงามอ่ะต้องระวังด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะก็หวังว่า เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ที่แวะมาเที่ยว ยู เค หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่แล้วเห็นทุ่งดอกสีเหลืองอันนี้นะคะ ก็ขอให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็หากหากใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย